สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันทุกวันอาทิตย์ตะวันโด่ง 10 โมงตรงครับ คุณพระช่วยครับผม
ใช่แล้วครับ พูดถึงเรื่องราวของทะเลไทยครับพี่
โอ้มีหลายที่นะ
ครับ
พี่ส่วนมากจะไปบางแสนใกล้ๆหน่อย
โอ้ผมไปศรีราชาบ่อย ครับ
ใช่เปล่า
มันสวยเราเหนื่อยๆอยู่ใกล้ๆกรุงเทพก็วิ่งไป
แต่ถ้ามีเวลาก็จะล่องใต้เลย
ครับโอ้โหยิ่งสวยใหญ่
สวยใหญ่เลย
ก็อยากจะชวนพี่พูดถึงอาหารทะเลกันต่อครับพี่เท่ง
อาหารทะเลกินหมดแล้วยกเว้นแต่เกลือสินเธาว์
คนอะไรกินเกลือสินเธาเป็นอาหารด้วยนะฮะ <laughs> วันนี้จะพาพี่มาที่แห่งหนึ่งเฉพาะเจาะจง เพราะว่าเขามีอาหารเมนูเด็ดที่หลายคนเนี่ยเคยกินแล้วก็มียังไม่เคยกินก็มีเหมือนกัน
ที่ไหน
บางเสร่ครับเป็นสิ่งที่เรียกว่าปิ้งงบครับ
ปิ้งงบ
ใช่ครับ
นึกไม่ออกว่ามันคืออะไร
เดี๋ยวเราจะเฉลยพร้อมๆกันเดี๋ยวต้องให้กูรูมาพูดให้ฟัง แต่ก่อนจะไปเจอคนสอนมาเจอคนเรียนก่อนดีกว่าครับพี่
ครับ
คนเรียนของเราวันนี้นะครับอีก2คนที่ต้องบอกว่าเป็นที่จับตามองในวินาทีนี้มากๆเลยไปพบกับน้องลูคพิมสันและน้องมิกเมทัศน์ครับ
เนี่ยลำมาด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขินแหละ น้องลูคน้องมิก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหนี่พระเอกใหม่สดๆร้อนๆเลย นี่นะฮะ
เคยดูรายการคุณพระช่วยไหม
ทักทาย
เคยครับเคยของพี่ชายผมเนี่ยแหละครับเคย
เอ๊ะ
เดี๋ยวพี่
พี่ชายดูจากหน้าน้องมิกแล้วคุ้นเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน
อ่า
พี่เลยไปแอบถามเบื้องหลังมาเมื่อกี้ทีมงานบอกว่านี่คือน้องชายของวินเมธวิน
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเหรอ
โอ้
ใช่
หนึ่งพระเอกของเรา
แต่วินก็มา 3-4 ปีแล้วมั้ง
วินเคยมาช่วงวัยรุ่นเรียนไทยมาก่อน
นานแล้วเนาะ
ลูกอะได้ดูรายการคุณพระไหม
อ๋อ ก็เคยดูมาบ้างครับ อยากลองทำบ้างเลย
โอ้โห
ใช่
วันนี้ได้มีโอกาสมานุ่งโจงกระเบนเคยแต่งนุ่งโจงมาก่อนไหมครับ
โอ้โห เคยนะเหมือนเคยที่โรงเรียนตอนประถมเลย
ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่
อยู่โรงเรียนเดียวกัน
อ้าวเหรอครับ
โรงเรียนเดียวกัน
ใช่ครับ
อยู่โรงเรียน
ใช่ครับ
ตอนประถมสาธิต
อะไรครับ
สาธิตจุฬาครับ
จุฬาครับ
อ้าวเหรอ
ใช่
พี่เด็กจุ
จูอะไรครับ
จุฬา
จุอย่าถาม
ได้วันนี้ได้โอ้โห
อุ้ย
พี่เท่ง
สุดยอดเลย
ไหว้พ่อแล้วไหว้พ่อแล้ว
อาหารทะเลชอบกินไหม
ชอบกินชอบกินครับ
ประเภทไหนบ้างกุ้งปลาหอยปู
เรื่องอาหารได้หมดทุกอย่าง
ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ลูกอ่ะ
คือจริงแล้วถ้าอาหารทะเลอะทานได้แค่ปลาเหมือนพวกถ้ามีกระดองใช่ไหมครับแล้ว
ครับใช่ครับกระดองกุ้งกระดองเปลือกแข็ง
กระดองเปลือกแล้วผมจะแพ้
รู้จักเมนูนี้ไหมปิ้งงบ
ก็เคยได้ยินนะ
ไม่รู้นะแต่ว่าฟังจากชื่อแล้วเนี่ยน่าเสียดายเหมือนกัน
ว่า
คือเขาได้งบมาเขาเอาไปปิ้งทำไมอะ
แล้วแต่นะ เสียดายงบเนอะ
เสียดาย
เอามาใช้ดีกว่าเดี๋ยวเผาเล่นจะบ้าหรือไงเป็นเมนู
แต่ฟังจากชื่อเราน่าจะเกี่ยวอะไรกับการปิ้งปิ้งไหม
ใช่แต่เราไม่รู้ปิ้งอะไรไง
นั่นน่ะสิครับปิ้งงบเป็นอะไรนะ
มาถามคนทำเลย
คุณแม่ของเรา นะครับไปเจอท่านนี้เลยนะครับแม่อ๋องสุพรสิริรานชนครับจากร้านปิ้งงบเจ๊อ๋องจังหวัดชลบุรี
แม่อ๋องสวัสดีครับ
แม่อ๋อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญครับ
ย่องมาเลยเห็น
ครับแม่อ๋องนี่ออกทีวีเดินสโลเลยนะ
แม่เดินมา
สวยเลยพริ้วเลยอ่ะแม่ครับ
ค่ะ
ปิ้งงบมันคืออะไรแม่
ก็คืออาหารสไตล์เดียวกับห่อหมก ประเภทห่อหมก
อ๋อแต่ใช้ปิ้ง
ใช้ปิ้ง
ห่อหมกก็นึ่ง
ใช่
แต่ของเราเป็นปิ้ง
ใช่ค่ะ
ครับ
วัตถุดิบข้างในอ่ะ
วัตถุดิบก็คล้ายคลึงกันแต่ถ้าห่อหมกอ่ะลองผักแล้วนึ่งแต่อันนี้ผสมผักแล้วปิ้ง
อ๋อ
มันก็จะไปได้ความหอมของใบตองกับโหระพาที่ใช้ผสมไป
แล้วเนื้อสัตว์แม่เนื้ออะไร
ปลา
ปลา
ปลาอ๋ออย่างงี้น้องลุกทานได้
ทานได้เลยครับ
ครับ
แม่ใช้ปลาอะไร
น้ำดอกไม้
อ๋อปลาน้ำดอกไม้ปลาน้ำดอกไม้
ซึ่งปิ้งงบเนี่ยครับแม่เราจะทานได้เฉพาะที่บางเสร่ถูกไหมครับหรือว่ามีหลายที่
มีหลายที่แต่ที่อร่อยที่บางเสร่
โอ้ยแล้วต้องเฉพาะร้านแม่ด้วยหรือเปล่าครับ
ก็คิดเองสิคะ
แน่นอนนะวันนี้แม่อุตส่าห์จะมาแบ่งปันความรู้กับเรา ก็จะลองชิมมันก่อนนะครับแม่อยากพูดเราก็ไม่เห็นภาพเนาะมาครับปิ้งงบเข้ามาเลยครับหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ โอ้
มาดู
นี่
มองเห็นทีแรกคิดว่าข้าวเหนียว
นึกว่าข้าวเหนียวกล้วยข้าวเหนียวเผือกเนี่ย
ทรงคล้ายๆข้าวเหนียวนะทรงเนี้ยใช่ป่ะ แต่ข้างในนี่เป็นปลากับผัก แม่ นี่คือหน้าตาข้างในนะครับ คุณพระช่วยแล้วจะกินแบบช้อนบ้านๆเนี่ย
น้องมิกครับ
นึกถึงวัดอะมุมมาไม่ได้นะช้อนเนี่ยต้องกินแบบมีมารยาท
ช้อนเขียว
คุณจะหิวนะตักเอ้ยบับคนนะดึงออกปั๊บเลยเลือดจะออกแล้วจะเนี่ย
มันจะบาด
มันพร้อมบาดเลยเนี่ย
แต่รุ่นนี้เราไม่โคมขนาดนั้นอ่ะลองดูครับเชิญครับ
เป็นปลาน้ำดอกไม้ชื่อคล้ายมะม่วงเลยนะ
ค่ะ
น้ำดอกไม้
ก็มีข้างเหลืองได้แล้วก็ปลาอินทรีได้
แม่หอมรสชาติไม่
ไม่ต่างจากห่อหมกหรอก
อร่อยมาก
อันนี้ที่อร่อยกว่า
บอกเลยว่าต้องอีกคำหนึ่งครับ
โอ้ยแสดงว่าอร่อย
อร่อยเลยฮะ
อีกคำด้วยแล้วกัน
ลุกเป็นไงครับคำแรก
ต้องลองอีกคำเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหมรู้สึกเหมือนกัน
ก็ผมรู้สึกว่ามันมีเผ็ดปลายๆนะฮะ
ใช่เครื่องแกงเริ่มตามมาทีหลัง
ใช่
ตอนเข้าปากไปตอนแรกยังไม่ค่อยรู้สึกว่ามันเผ็ดครับแม่
แต่ลูกกับมิกจำรสชาตินี้ไว้นะเพราะเดี๋ยวเราสองคนต้องทำเมนูนี้
อุ้ยติดใจเนี่ยออกแนวชอบมันเนี่ย
คิดว่าทำได้ไหม เฮ้ยต้องมั่นใจดิ
ทำได้ทำได้
เออ
ทำได้กับได้ทำนี่เหมือนกันไหม
เอาแรกก่อนได้ทำก่อน <laughs> ลุกอ่ะ
สบายเลยครับ
นี่
น่าจะทำได้นะครับ
ขั้นตอนยากไหมแม่
ไม่ยากอ่ะ
อ่ะ ไปดูวิธีทำครับ
ทำยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่น้องลูกและน้องมิกต้องมาทำปิ้งงบกันแล้วนะครับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ เริ่มจากการนำปลามาแร่และขูดเอาเฉพาะส่วนของเนื้อปลา หลังจากนั้นนำเนื้อปลาที่ได้มาปรุงรสด้วยเกลือตามด้วยหางกะทิแล้วจึงทำการคนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วให้ใส่พริกแกงลงไป คนผสมพริกแกงกับเนื้อปลาให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วจึงค่อยๆเติมหัวกะทิลงไป หลังจากส่วนผสมเข้ากันดีหมดแล้วให้ปรุงรสด้วยน้ำปลา เสร็จแล้วให้ใส่ถั่วฝักยาวใบมะกรูดซอยและใบโหระพาลงไป คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันแล้วจึงเริ่มนำมาใส่ในใบตองแล้วห่อให้สวยงาม หลังจากนั้นให้นำมาปิ้งด้วยไฟอ่อนจนสีใบตองเริ่มเปลี่ยนหรือประมาณ15 นาทีถือเป็นอันเสร็จครับ
มิกเป็นไงดู
เฮ้ยได้อยู่แล้ว
จากที่ดูผมว่าไม่ยากขนาดนั้น
รู้แล้วครับดูวิธีการทำแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ไม่กังวลเลยครับรู้สึกว่าสบายมาก ขั้นตอนดูไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่
อ่ะพร้อม
ครับ
พร้อมครับ
พร้อมเลยงั้นก็น้องอาร์มอยู่กับลูก
ครับ
ครับ
มิกอยู่พี่
ครับ
โอเคพร้อมป่ะงั้นก็เริ่มกันเลย
เชิญครับ
เอาล่ะครับมาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลย
มิก เราก่อนเลยอันดับแรกไปเอาไอ้ มาทำกะทิ
มะพร้าว
มาทำกะทิมะพร้าว
หยิบไปดีนะเดี๋ยวเจอเกลือ
อันไหนมะพร้าวครับ
นี่ลูก
อันนี้ไม่ใช่ข้าว
ข้าวอะไรฮะ บ้าเปล่า
มะพร้าวมะพร้าว
อันนี้
มองไงเป็นข้าวเหรอมะพร้าวมันขูดแล้วไง
อ๋อเขาขูดไปแล้ว
ไม่
ยกไปเลย
ยกไปเลย
อ๋อยกไปเลย
ยกมามานี่
โอเค
แม่จะไหวไหมครับเนี่ยน้องมิกแวะมาดูทางน้องลุกกันบ้างดีกว่า
เริ่มจากยังไงบ้างนะฮะ
ไปเอาน้ำใส่แล้วก็คั้น
คั้น
จ้ะ
มะพร้าวๆโอเค
หนูอย่าใส่น้ำเยอะนะค่อย
ใส่
ถ้าใส่เยอะมันจะไม่มัน
ใส่ลงไปในนี้เลยเหรอ
จ้ะ
โอเคได้ครับ
ใช้หมดเลยไหมเนี่ย
หมดเลย
เอาทีหน่อยทีหน่อย โอเค
แล้วไงต่อดีครับ
ใส่น้ำแล้วก็เอามือเนี่ยขยำ
ใส่น้ำแล้วมือขยำ ใส่น้ำแล้วมือขยำ
ไปไหนอะ
ฮะ อ๋อมีน้ำไปเอาน้ำ
ไม่ได้ดูเลยไปเจอมะพร้าวก็มองเป็นข้าว อ๋อ
ใส่น้ำแล้ว
ขยำให้ น้ำมะพร้าวมันออกกะทิมันออก
ให้ น้ำ
วิ่งแรง
นี่
เอาลงไป
อันนี้อ่ะ ลูกเทน้ำไม่ต้องเยอะครับ
เอาประมาณเท่าไหร่ดีครับพี่
ลองดูครับ พอละพี่ว่าเยอะละอ่ะโอเคมาฮะบีบครับนวดครับ
บีบได้เลยเหรอครับ
นี่
โอเค
เอาเลย
บีบเลยลูกบีบ
บีบแรงๆได้เลย
บีบแรงๆเลยลูก
หอมมาก
แล้วก็ บิด
แล้วบิด
บิดให้น้ำมันออก ไม่ใช่บิดมอไซค์
โอเค บิดให้น้ำออก
หมุนหมุนเลย
อุ้ย
ไม่ทันแล้ว เอา
ทำไมถึงต้องสลับทำสองถุงครับ
มันจะมีน้ำกับหัว อันแรกก็จะเป็นหัวกะทิ
อ๋อ
อันที่สองก็จะเป็นหางกะทิ
อันที่สองเป็นอะไรนะครับแม่
ใช่
เคยได้ยินไหม
ไม่เคย
ก็หัวกะทิมันก็จะข้นฝางไง
อ๋อ
ถ้าหางมันก็จะน้ำสองมันจะเจือจางออกไป
ผมว่า
ลงในถ้วยหน่อยเดียว แล้วออกนอกถ้วยหมดเลย
แต่ละทีมขอทีมละ3ห่อ
ทีมละ3ห่อนะครับแม่
สบาย
จ้ะ
หลังจากคั้นน้ำกะทิทั้งหัวทั้งหางเสร็จแล้วก็มาขั้นตอนต่อไปจะป่วนจะหาได้มากกว่านี้อีกไหมต้องมาลุ้นกันครับ
ไปเอาไอ้ ถั่วฝักยาวกับโหระพามา
ถั่วฝักยาวโหระพามา ถั่วฝักมาโหระพาเมียอะไร ถั่วฝักยาวโหระพามา ใช้กำหนึ่งนะครับ
พอแล้วลูกแค่นั้นก็พอลูก
แค่นี้ก็พอ
แล้วก็โหระพาเอาหนูยกไปเลยหน่อยนึง
ยกไปเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาที่หยิบไปกี่ก้านก็
กี่ก้านก็เอาไป เท่านี้ได้ไหมครับ
มากกว่านั้นอีกหน่อย เอาละ
ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ มาแล้วครับพี่เท่ง
แล้วผมเอาไปเยอะขนาดไหนอะ
หนูหยิบเลยเดี๋ยว นั่นแหละพอแล้ว
ดูสภาพแล้ว
พอแล้วแล้วก็เอาใบโหระพาไป
โอ้ยขอบคุณครับ
น้องเลือกก่อนเดี๋ยวพี่ถือให้
อันนี้ถั่วฝักยาวโหระพาคืออันนี้ใช่ไหมครับ
จ้ะ เอาไปสัก4ก้าน5ก้านก็พอ
5ก้าน
อีกหน่อยนึง
อย่างนี้นะครับ
พอแล้วนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วระหว่างนี้เนี่ยผมสามารถ
เด็ดเลย
เด็ดเอาแต่ก้านเนาะ
เอามาทำไมก้าน
เอาใบเนาะ
อันนี้เราจะแบ่งหน้าที่ยังไงดีครับพี่
ลูกจะหั่นหรือลูกจะเด็ดดีครับ
อย่างผมนี่ผมว่าผมเด็ดอยู่แล้วครับพี่
เอ้ยโฆษณาชวนเชื่อเปล่า ได้
งั้นเดี๋ยวผมเป็นคนเด็ด
พี่ยำหั่นถั่วฝักยาวให้ ลูก อันนี้ เดี๋ยวก่อนนะพี่ว่าน้องน้องน่าจะต้องเด็ดเป็นใบๆนะฮะ
เอ้าผมนึกว่ามันต้องสับรวมกันอยู่แล้ว
ไม่เมื่อกี้ที่เรากินไงมันยังเป็นใบอยู่เลย
อ๋อ
เอาเด็ดให้เป็นใบๆนะ
ผมตั้งใจจะได้
ตั้งใจฉีกใช่ไหม
ค่อยมาเลือกทีหลังนะครับว่าอันไหนมันสวย
อย่างนี้นี่เองเด็ดก่อนค่อยมาเลือกน้องลูกนี่เข้าใจคิดจริงๆไปดูทางทีมพี่เท่งและน้องมิกกันบ้างดีกว่าว่าทำกันไปถึงไหนแล้ว
เราต้องขูดทางไหนเหรอครับพี่เท่ง
ไหนก็ได้
ทีแรกฝั่งนี้ทำเยอะแล้วไม่ขอครับเนี่ย
มิกเด็ดไว้เยอะแล้วเหรอใบอะ
อะไรนะ
เด็ดใบโหระพาไว้เยอะแล้วเหรอ
ไม่เยอะหรอก
แม่มันต้องสับไหม
ไม่ต้องค่ะ
อ๋อเหรอแต่มันเป็นก้อนๆเลยนะ
ค่ะ
ดูตั้งใจขูดเนื้อปลาใหญ่เลยนะครับตั้งใจแบบนี้รสชาติต้องออกมาอร่อยแน่ๆ
พริกกะทิหนูตักพริกไป
ตักพริกไป ชิ้นช้อนหนึ่งใช่ไหมครับ
หนูชอบเผ็ดหรือชอบ ตักเลย
ตักเลย
ช้อนหนึ่งช้อนหนึ่ง
ตักเลย
มีมุก
ตักเลยก็ไม่โดนนะ
ยังไงต่อนะครับ
หนูต้องไปขูดปลา
ขูดปลายังไงครับแม่
ขูด หางไปหัว
อันไหนหัวอันไหนหาง
เนี่ยตรงเนี้ยหาง
อันนี้หางหางไปหัวเอาใช้ช้อนเหรอครับแม่
จ้าใช้ช้อน
ขูดแล้วก็บี้ให้มันเละ
ใช่ใช่
โอเคได้ครับสบายมาก
ขูดไป
พี่เท่งครับช่วยกันถ่าย
โอเค
จะได้ไปเร็ว
ทางด้านทีมพี่อาร์มและน้องลูกก็เริ่มขูดเนื้อปลากันแล้วเร่งมือเข้านะขอรับ
พี่ก็ไม่เคยขูดเหมือนกันนะเนี่ย ตามใจชอบเลยไม่ต้องกลัวมันเจ็บ
อ๋อนี่ไง
อีกหน่อยอีกหน่อย ไหนดูเนื้อมัน หมดเลยลูก
หมดเลยนะ
เอาหมดเลยหมดเลยอ่ะ
แล้ว
ก็พริกตักไปเลย
ช้อนหนึ่งเหรอครับแม่
อันนี้ปาล์มน้อยน่าจะ ช้อนหนึ่ง
อันนี้ได้ไหมฮะ
ช้อนนั้นแล้วอีกหน่อยนึง
ใส่มาก่อน
อีกหน่อยนึง
นิดนึง
หน่อยนึง
พอไหมครับ
หาน้ำตาลไปเลย น้ำตาลใส่ไปเลย
หมดนี่เลย
ไม่ตักหนูตัก
เท่านี้เหรอครับ
อ่ะพอแล้ว
โอเค
พอปลามันน้อยเดี๋ยวมันหวาน
ทางนี้ก็ปรุงรสกันเป็นที่เรียบร้อยไปดูทางทีมน้องมิกกันดีกว่าตอนนี้พวกเขาทำอะไรกันอยู่
พี่เท่งครับเราต้องตัดทั้งก้านเลยใช่ป่ะฮะ แบบตรงนี้เลย แย่ละ อุ๊ย
ก้านมะพร้าว
ก้านมะพร้าว มันยกไม่ค่อย
อันนี้มันต้นกก
เอ้าอันนี้ไม่ใช่ก้านมะพร้าว
อันนี้ที่อยู่มันเนี่ย
คนให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน
ได้ครับ
ใส่แรงไปอีกใส่แรงไปอีก บี้ให้มันเข้ากัน
ทำไมมันไม่เข้ามันดูจะไม่เข้ากันเลยอ่ะ
เอาไปสองอัน
สองอัน
ไป
แม่ไอ้
ค่ะ
มันต้อง วาง ตามยาวนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
ไปขี่ม้าเล่นแล้ว มิกเอ้ยลูกเอ้ย อย่าสนลูก มาบ้านเร็ว อันนี้เราจะทำอะไรรู้ไหมเนี่ย
อ๋อเราจะอ๋อเอาไว้แทงตอนห่อใช่
เรียกเอาไปกลัด
เอาไปกลัด
ใบ อย่างนี้ได้ไหมครับ
ก็ได้แต่นู้นมันดีฝา
อันนี้ไหม ใบมันไม่แตกไง ลูกมองกันไกลมากเลยลูกนี่
อ๋ออันนี้ อ๋อโอเคได้ครับ
ลองดูครับ ระวังยางกล้วยจะโดนเสื้อ
ได้ครับ
พี่ช่วยจับไว้ให้อะ ไปเก่งมาก ไป
ทางทีมพี่เท่งและน้องมิกก็มาถึงขั้นตอนการห่อกันแล้วจะออกมาสวยเหมือนที่คุณแม่อ๋องทำหรือไม่
ตักใส่เลยสองอันทับกัน
เขาบอกว่าให้ผมเหลาให้แหลมๆจะได้เอาไว้
วางกระเขียงแล้ว ตัดเป็นไม้กัดอ่ะ
อ๋อ อย่างนี้ อย่างนี้ แบบนี้
ใช่
เอ โอเค ได้แล้วครับ โอ้ยทำไมไส้มันมาอยู่ในมือเนี่ย
ทั้งสองทีมก็ได้ห่อปิ้งงบพร้อมที่จะนำมาย่างกันแล้วล่ะครับจะว่าไปก็เริ่มจะหิวแล้วนะครับเนี่ย
โอเค พี่ว่าของเราอร่อย
ผมก็ว่างั้นครับเรามีเหลือไหมโอ้
เหลือบ้าเลยเหรอ
ตะแกรงตะแกรงหาตะแกรง
ตะแกรง
ไหนตะแกรงเอามาโชว์พี่อำหน่อย
อันนี้ใช่ไหมตะแกรง
นู่นนะใช่หรอ
น้องลองนึกภาพดูนะน้องลุกว่าเราจะมาตั้งยังไงในการปิ้ง <laughs> ลองหาสิ่งที่มันน่าจะปิ้งได้
มิกในซีรีส์เล่นเป็นอะไร
ในซีรีส์ผมเล่นเป็นคน
อ๋อเหรอ
ใช่
เป็นไปไกลบ้าน
ผมเล่นเป็นชื่อเชนในซีรีส์ชื่อเชน
พล็อตเรื่องมันคืออะไร
พล็อตเรื่อง ก็เหมือนอย่างความจริงในเรื่องนี้มีหลายคู่ครับแต่ว่าอย่างคู่ของผมเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบเด็กเก่งเจอกับเด็กที่ไม่เก่ง ที่ไม่ชอบเรียนเลยแต่เราชอบเรียนมากๆแล้วมาเจอกัน หรือพี่เท่งมีเหตุการณ์แบบว่าที่ผมเล่าไหมเคยมีประสบการณ์ไหมครับ
ประสบการณ์ในวัยเรียนมันมีน้อยมากเพราะเรียนแค่ป .4 เอง
อ๋อ
เป็นโรคมีโรคประจำตัว เป็นโรคกลัวความสูง พอจบป .4 พอจะขึ้นป .5 ปั๊บขาสั่นปั๊บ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 เลย
ก็เลยต้องออกเลย
ต้องออกไม่ได้มันชั้น5มันสูง
ถ้าไปแบบม .6 อย่างนี้นี่
โอ้ยตายเลยงั้นน่ะ
ช็อก
เลย
ช็อกไหม้ตอนนี้ไหม้เลย
ไม่เนี่ยไหม้แล้ว
เฮ้ยเรื่องของเราที่ลุกเล่นเนี่ยครับชื่อเรื่องอะไรนะ
ชื่อเรื่องเปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรักครับ Boys in Love
เรื่องมันเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบ ความรักของเด็กมัธยมครับ ใช่แบบมีจริงๆแล้วในเรื่องเนี่ยจะมีหลายคู่ ก็จะแตกต่างกันไปเช่นความสัมพันธ์ระหว่างเด็กเก่งกับ เด็กห้องบ๊วยแล้วกันใช่ซึ่งอันนั้นก็คือ ผมห้องบ๊วย
อยู่ห้องบ๊วยเหรอ
ใช่แต่ก็ไม่ค่อยเหมือนชีวิตจริงเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนเก่ง
เอ้ย
ก็เลยอาจจะยากนิดนึงเล่นยากนิดนึง
โอ้ยห่างไกลตัวเองนิดนึง
ทั้งสองทีมก็ปิ้งงบสุกเป็นที่เรียบร้อยก็เริ่มจัดจานมาดูกันครับว่าจะออกมาดูดีแค่ไหน
โอเค
ไป
เรียบร้อยครับสำหรับปิ้งงบจบด้วยใจ
เหลืองเหลืองจากทอง โอ้โหกลิ่นนี่หอม
และนี่คือปิ้งงบจบที่เธอ แปลว่าเธอกินแล้วจบไปเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่าไม่ไปที่อื่นแล้ว
จบที่เราอยู่ที่เรา
ก็เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับกับปิ้งงบของทั้งสองทีมน่ารับประทานสุดๆแต่รสชาติจะเป็นอย่างไรไปชมกันต่อนะขอรับ
แม่เรียบร้อยแล้ว นะปิ้งงบ อันดับแรกแม่ ดูหน้าตาสองจานก่อนสวยมันหล่อมันเหลามันพอที่จะขายได้
อันนี้ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่
ห่อใหญ่
เพราะเราให้ลูกค้า
ใช่เราทำด้วยใจ
หน้าตาก็ ใช้ได้นะ
โอเค
แล้วก็ตกแต่งเยอะดีนะ
ครับ เนี่ยเห็นไหมล่ะเกือบลกกับเราอะ ทางนู้นเลยแม่
อันนี้ก็เป็นแบบสไตล์เรียบง่าย เรียบง่าย
เรียบง่ายหรือว่าขี้เกียจ หน้าตาพอโอเค
โอเคค่ะ
เรื่องแบบเรียบง่าย
เรียบ
จะต่างกันนะ อันนี้แหละขึ้นอยู่กับรสชาติแหละ
รสชาติ
สำคัญแล้วครับ แม่ต้องชิมแล้วครับ
ชิมเลยเนาะ
เชิญเลยครับ
เอาละครับเวลาระทึกนะครับ คุณแม่จะตัก เอาปากแล้วทานเลยครับ
อร่อยค่ะ
อร่อย ว้าว
แม่นี่อร่อยแม่ทานนี่เสร็จปั๊บแม่พูดนะอะไร ของน้องลูก แต่ก็สีสันไม่ต่างกันนะ
สีเหมือนกันเลย
อร่อยค่ะ
อร่อยเหมือนกัน เอาแล้ว
เอาแล้ว
เกมนี้จะสูสีนะพี่นะ
แต่มันไม่มีเสมอนะแม่
มันต้องมีคนชนะ
คะแนนเต็ม10ให้น้องลูกเท่าไหร่ครับ
อันนี้10
10เต็มเหรอครับแม่
โอ้ my god
10เต็ม ลูกเก่งมาก
เดี๋ยวจะบอกว่าเพราะอะไร
โอเคครับ
แม่ผมกลับก่อนนะ
อ้าวแม่
ฝั่งนี้คะแนนเต็ม10แม่ให้
9
เกือบ10นะ
1คะแนน
1คะแนน บกพร่องตรงไหนแม่
เค็มไปนิดนึง
เค็มไปนิดนึง
เค็ม
ทั้งน้ำปลาทั้งเกลือก็ใส่เข้ามา
ต่างกันตรงนี้เอง
อ๋อเหรอแต่ของเขาใจว่ากลมกล่อมแม่
ใช่เขาเบากว่า
ชิม
ขอชิม
ชิมครับเชิญครับ
ของเรากันเลย แต่ถ้ากินกับข้าวอ่ะ
อร่อยพอดีเลยกำลังดีใช่ไหมพี่ทำรสชาติเผื่อข้าวไง
ใช่เผื่อข้าวไปแล้วคิดไปแล้ว
อร่อยเนี่ย
อร่อยเลย
พูดไปเล่นอร่อยจริง อร่อยจริง
ๆแม่
ค่ะ
มอบให้น้องลูกครับ ผู้ชนะแล้วครับทีมน้องลูกกับน้องอาร์มครับผม
ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
นานๆทีขอบพระคุณครับแม่
นี่ขนาดทำวันนี้นะแม่เป็นไง เพิ่งทำกันวันนี้
ถ้าทำหลายวันออกร้านได้เลย
โอ้ย
หรือว่าเรา
ไปทางนี้ดีกว่า เราไปเอาดีทางนี้ดีกว่า
พี่ลูกก็ทำแล้วเดี๋ยวมิกตกแต่งจานไง
ใช่เพราะว่า ต้องทำงานเป็นทีม
มิก ขั้นตอนไหนยากสุดที่ทำมา
ไม่ผมว่าขั้นตอนปรุงเนี่ยมันยากสุด เราไม่รู้ว่าเท่าไหร่ถึงจะพอดีอะไรอย่างเงี้ย
ปริมาณใช่ไหม
ปริมาณใช่
ใช่ลูกอะเป็นไง
ผมคิดว่า ตอนปิ้งนี่น่าจะ
ยากที่สุด
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราดูยากว่ามันสุกหรือยังอะครับถ้าเราห่อไม่พอดีมันก็จะไม่พองเราก็จะยิ่งดูไม่ได้อีกว่าสุกหรือเปล่า
แม่
ต้องสังเกตเอา
ได้เห็นหลานๆมาทำแบบนี้คือแม่เป็นไงบ้าง
ดีใจนะที่เขาสนใจอาหารไทย ก็จะได้สืบสาน
ครับ
เมนูโบราณโบราณ
ครับผมแต่ถ้าอยากไปกินฝีมือแม่จะไปกินที่ร้านไหนครับ
ร้านเจ๊อ๋องปิ้งงบบางเสร่ค่ะ
ร้านเจ๊อ๋องปิ้งงบบางเสร่เปิดวันไหนถึงวันไหนครับ
เสาร์อาทิตย์ค่ะ
เอาทำไมไม่ขาย2 วันนะ อีก5 วันเลยไพ่
ไม่ ขาไม่ดี
โอ้ขาไม่ดี เปิด2 วันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา
8 โมงถึง หมดก็เลิก
8 โมงยันหมด
ซึ่งก็คือ
หมดทุกวันบางทีเที่ยงหมดแล้ว
เที่ยงก็หมดโอ้โหต้องรีบจองก่อนนะแม่นะ
เดี๋ยวนี้เขาโทรจองค่ะ
โอ้
ก็ไม่แปลกว่าอร่อยขนาดนี้นะ
ตามผลงานน้องทั้งสองนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับต้องขอบคุณคุณแม่อ๋องครับผม
ขอบคุณแม่อ๋อง
ขอบคุณน้องลูกน้องมิกด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่มารายการของเรารายการแรกเลยนะพี่นะ
ครับ
โอ้โห
ช่วงหน้าครับผมยังมีเรื่องราวดีมากมายกับเวทีนี้ครับพักสักครู่ครับคุณพระช่วย